นี่แหละครับคือปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับสำหรับทางฝาเขียว นี่มันยังเป็นกระปุกตะกอนนะครับผมใช้ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นใช้เป็นทรงกลมนะครับนี่บรรจุอยู่ที่ กระปุกละ1 ลิตรนะครับ ปริมาณของเพิ่น 1688 นะครับเป็นปุ๋ยเคมี สูตร 1688 ช่วยให้พืชของเรานั้นเจริญเติบโตงอกงามนะครับลำต้นสวย นะครับแตกยอดแตกใบดีนะครับตัวนี้พร้อมกับธาตุอาหารรองเสริมนะครับใช้ควบคู่กัน นะครับเฮ็ดให้พืชของเฮานี่สวยเขียวงามนะครับ ลำต้น ออก อวบนะครับลำต้นใหญ่พืชทุกชนิดนะครับ แฟนคลับ FC นะครับเพิ่นถามมาว่า เป็นปุ๋ยบ่คือเป็น จังใด เป็นอินทรีย์หรือเป็นเคมีนะครับเพิ่นถามนะผมตอบเลยนะครับตอนนี้คือเป็น ปุ๋ยเคมีนะครับซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยน้ำนะครับ สูตร 1688 นี่ตัวนี้นะครับ เพิ่นก็ช่วยเร่งให้การเจริญเติบโตของพืชผักทุกชนิดนะครับ ให้มีความอวบ ต้านทานต่อโรคได้ดีนะครับเขียวงามนะครับแตกยอดแตกใบ นะต้นโทรมนี้สามารถที่จะช่วย ฟื้นฟูขึ้นมาได้เลยนะครับ สำหรับสูตรที่2นะครับปุ๋ยเคมี นี่ของเฮากา ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะหันข้างให้ดูหันหลังให้ดูนะครับเพิ่นขึ้นเป็น ทะเบียนปุ๋ยนะครับนี่คือสูตร5 18 18นี่ พร้อมทั้งธาตุอาหารรองเสริมนะครับ สูตรนี้จะช่วยให้ พืชของเรานั้น ติดลูก ติดผล ขั้วเหนียวนะครับ นะ สำหรับไม้พืช ยืนต้นนะผลไม้ของเฮาต่างๆนะใส่ได้นะครับ ทั้งมะม่วง มะละกอนะครับฟักทองนะครับหรือว่า พวกแตงจังซี่นะครับพวกถั่วนะ ใช้ได้นะครับ หรือว่าทางทุหลอกทุเรียนอย่างซี่นะครับใส่ได้เลยนะครับไม้ผลนี่ บอกเลยนะครับว่าปุ๋ยน้ำลิกนินไฟ สูตร2ของเรานี้ทำให้ดก นะครับแคนตาลูปจังซี่นะครับที่สวนเสรีนะครับที่ผมทายทำลงไป เนี่ยเพื่อนก็ใส่สูตรนี้นะครับ นี่สูตรนี้สูตรที่1คือฝาเขียวสูตรที่2นั่นคือฝาเหลือง นะ แล้วก็ยังมีสูตร3อีกนะครับสูตร3เราก็จะใช้ควบคู่กันนะครับเกี่ยวกับทางทุเรียน ทั้งเชื้อโรคเชื้อรานะครับหลายผู้หลายคนเพิ่นว่า ใส่อีหยังแน่นะครับ ก็บอกเลยนะครับปุ๋ยเคมี ฉีดพ่นทางใบนี้ นะช่วยเสริมสร้าง ให้พืชแข็งแรงก็จริงนะครับแต่ว่า ทางดินเราก็ใช้ควบคู่กับปุ๋ยเคมีทั่วไป สูตรใดก็ได้นะครับ ยี่ห้อใดก็ได้นะครับ ทางดินเฮาก็ต้องเสริมกัน นะเพราะว่าพืชของเฮานี่ต้องกิน ทางดิน และทางใบ นะครับสองอย่างนี่ต้องควบคู่กัน แต่ว่าที่ใส่ตัวนี้ก็คือสิประหยัดนะครับ ประหยัด กว่าทางดินเยอะนะครับ อัตราการใช้นะครับ แค่1ฝา เนี่ยอย่างละ1ฝานะครับ ต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นได้พืชทุกชนิด น้ำมันสำปะหลังเฮากับหัวบักไงนะครับ คือเพิ่นทดลองใส่มาแล้ว ทดลองทำมาแล้วอยู่ที่5 ปี 6 ปีนะครับ คือผ่านแล้วนะครับ ผ่านจากการใส่หลายผู้หลายคนเพิ่นใส่แล้วประสบความสำเร็จนะครับ แก้วมังกรพี่น้องทั้งจังหวัดเลย นะครับ พี่น้องทางจังหวัดเลยก็ใช้กัน ก็รู้สึกว่าจะ ได้ความ พอใจนะครับ เจ้าของสวนเพิ่นพอใจ เพราะว่าออกหลายนะครับ นี่เพิ่นใส่สูตร2นะเพิ่นสร้างสูตร2ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตสู่เบิงนะครับ ต่อไปว่าแก้วมังกร ที่เพิ่นใส่ไปแล้วนะเป็นจังไดนะครับ ประสบความสำเร็จบ่พี่น้องทางเมืองเลยนะครับ พี่น้องทางภูเรือ เนาะ ภูเรือเพิ่นก็ใส่กันหลายนะครับสำหรับทางปุ๋ยน้ำลิกนินไฟนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ สอบถามรายละเอียดมากครับผม แล้วก็สั่งซื้อได้อยู่หม่องใดนะครับนะตามเบอร์โทร ได้เลยนะครับ เบอร์โทรข้างล่างนี้ นะ สอบถามรายละเอียดมานะครับ ว่า ราคาเท่าใดวิธีใช้วิธีทำนั้นยังไง หรือต้องการอยากจะเข้ามาชมสวนนะครับ เข้ามาชมสวนก็เข้ามาได้ นะครับ ทางอ่างคำค้อเฮาพีละนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง วิธีการใช้วิธีการปลูกพืชแต่ละชนิดเพิ่นเฮ็ดจังใดนะครับ นะคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับ FC นะครับเพิ่นถามไทยมา เกี่ยวกับทั้ง ปุ๋ยของเฮานั่นนะครับ ว่าเป็น จังใดนะครับ หน้าตาจังใดนะครับใส่วิธีการนะครับจังใดนะครับ คลิปที่แล้วย้อนหลังไปเบิ่งนะครับ ผมก็ มีวิธีการผสม มีวิธีการฉีดให้เบิ่งนะครับ เข้าไปดู นี่คือเป็นปุ๋ย เคมีนะครับธาตุอาหารรองเสริม แล้วก็เป็นแคลเซียมแมกนีเซียมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ซอยให้ เจริญ เติบโตดีนะครับ แล้วก็พวกนี้ก็จะเป็น ทำให้ ลูกติดผลนะครับ ขยายผลได้ดกได้ดีนะครับ เอานะครับก็ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ถามไทยกันมานะครับ ทั้งสูตร1และสูตร2นะครับ ต้องการก็ราคานั้นก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ขวดหนึ่งก็550 บาทนะครับก็ต้องใส่ควบคู่กันก็1,100 บาท ตัวนี้ก็1,100 บาท เพิ่งเริ่มต้นปลูกนะครับสำหรับผู้ปลูกผักปลูกพืชต่างๆต้องใช้สูตรนี้ถ้าจะเอาหมากเอาผลก็ใช้สูตรนี้นะครับ สูตร1กับสูตร2ควบคู่กันเด้อนะครับ พี่น้องเฮานะครับ จะเห็นผลได้ผลเร็วยิ่งขึ้น นะครับจบคลิปนี้ไว้ซะก่อนนะครับ ขอบุญขอบคุณไปสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ที่เพิ่นถามไทยกันเข้ามานะครับ